องค์ปู่องค์ย่านะคะ องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ อาจารย์ไอติมเรือนนาคา สายมูเศรษฐีนะคะ ก็วันนี้เป็นวันดีเดินทางมาที่คำชะโนดมากราบไหว้องค์พญานาคราช แล้วก็จัดพิธีบวงสรวงให้กับท่านนะคะ ที่ คำชะโนดนะคะ เพราะว่า มีโอกาสได้บนปู่ไว้บอกกล่าวกับท่านไว้ว่าถ้าเข้า3 งวดติดนะจะทำการจัดพิธีบวงสรวงให้ นะคะ จากรายการหวยกระแส เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้นะถือว่าเป็นวันที่ดีโอกาสที่ดีที่เราได้ มาร่วมถวายบวงสรวงแล้วก็ถวายรำให้กับองค์ปู่องค์ย่ากันที่คำชะโนดนะคะ ใครรอบ้าง ใครรอเลขธูปบ้างเป็นโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่1 ธันวาคมนะคะ ใครที่รอก็เดี๋ยว ติดตามกัน เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เข้าไปบอกกล่าวองค์ปู่องค์ย่าเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการ จะจัดบวงสรวงนะคะ แล้วก็ถวายรำให้กับองค์พญานาคราชที่นี่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลายนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เดินทางมาก็ ต้องถวายก่อนนะคะ แล้วก็บอกกล่าวท่านด้านในก่อนนะคะเพิ่งออกมาจากด้านในเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ลานประกอบพิธีบวงสรวง นะคะอ่ะใครที่ รอเลขธูปคำชะโนดนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเลขธูปคำชะโนดคือเข้า14เข้า14แต่ว่าในรายการหวยกระแสเองเนี่ยก็คือไม่ได้ไปเปิดให้ดูกัน เพราะว่าถือว่า วันนี้ตั้งใจอยากจะมาบวงสรวงให้ท่านแล้วก็จุดธูปให้ดูกัน นะคะ ในวันนี้นะคะบางคนอาจจะแบบว่าเอาเลขธูปไปซื้อแล้วอาจจะซื้อทันหรือไม่ทันอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันว่าเลขธูปที่คำชะโนดจะไปตรงกับเลขธูปที่เรือนนาคาที่จุดได้ในรายการหวยกระแสหรือเปล่า เราต้องมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องหนูนาเลือกธูปเนาะน้องหนูนาหยิบธูปอีกรอบนึง หยิบแล้วมานหมานนะคะนี่นะคะ ขอกดแชร์นะคะ ขอกดแชร์ให้กับอาจารย์ไอติมด้วยนะคะ วันนี้นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่คือคำว่ารวย เราทุกคนจะมีแต่ความรวยนะคะ วันที่1 ธันวาคมนี้ ขอพลังและปาฏิหาริย์จากองค์พญานาคราช เปิดให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เรามีความแบบร่ำรวยแล้วก็มีโชคลาภกันนะคะงวดประจำวันที่1นี้ เดินทางมาถึงปุ๊บนะคะ ก็ เข้าไปด้านในไปบอกกล่าวท่านว่าจะมีการถวายการบวงสรวงแล้วก็ รำจากนาคาภิรมย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันนะคะ ใครกดแชร์คลิปนี้ขอให้รวยนะคะ มาร่วมถวายรำองค์พญานาคราชด้วยกัน นะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือความอลังการความสวยสดงดงามของคุณลิต้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เจอลวดลายการรำของน้องหนูนาด้วยนะคะ ขอกดแชร์ตรงนี้เป็นพลังบุญซึ่งกันและกันค่ะทุกคนค่ะวันที่1ขอให้รวยขอให้ เป็นโชคลาภนะคะรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลใหญ่ๆขอให้เป็นของทุกคนขอองค์พญานาคราชให้โชคให้ลาภเราทุกคนค่ะ นี่คือการถวายรำองค์พญานาคราชนะคะหลังจากประกอบพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลขธูปกันอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อใครที่จะนำเลขธูปไปเสี่ยงโชคนะคะสำหรับลอตเตอรี่พลัสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะคุณลิซ่าเขาถวายรำและอลังการมากๆ14 งวดที่แล้วนะคะนี่หลายๆคนได้รับโชคลาภกันจากน้องคนนี้นะคะจากเด็กคนนี้นะคะน้องหนูนาอลังการมาก งวดนี้น้องหนูนาหยิบให้เราแล้ว จุดให้ดูกันแล้วนะคะเดี๋ยวรอจบจากการ ถวายลำเดี๋ยว จะพาไปดูเลขธูปนะคะ สวยงามมากเลยทุกคนค่ะ นี่14 งวดที่แล้วได้จากน้องหนูนานะ ถวายลำนะคะ อลังการสวยงามมากๆนะคะนี่คือการบวงสรวงนะคะ หลังจากที่ไอติมแบบว่าได้แบบขอองค์ปู่องค์ย่าไว้ว่า3 งวดจะทำการถวายบวงสรวงให้ท่านนะคะวันนี้ถือว่าเราได้ทำสำเร็จแล้วนะคะในเรื่องของการประกอบพิธีบวงสรวงแล้วก็ถวายรำแบบสุดอลังการนะคะและเชื่อว่า3 งวดคงไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่นอนนะคะอาจจะมีงวดที่4ที่5ที่6ที่7หรืออาจจะเรื่อยๆนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะเพราะฉะนั้นฝากติดตามกันนะคะผ่านช่องทางของลอตเตอรี่พลัสด้วยแล้วก็ เพจของอาจารย์ไอติมเรือนนาคาสายมูเศรษฐีด้วยนะคะซึ่งเราจะนำตัวเลขนะคะแห่งความศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชมาฝากกับทุกคนนะคะที่มีความศรัทธา
อ่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเจ๊ขออนุญาตมาออกไลฟ์สดนะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะก็ กดเข้าไปที่เจ๊ปักหมุด
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ
นะคะวันนี้ร่วมกันขอพรขอโชคขอลาภค่ะก่อนจะลงจากไลฟ์สดพิมพ์สาธุยกเปิดขึ้นมาเลย
เราเวลาเราเสี่ยงโชคต่างๆนะคะต้องประกอบไปด้วยสติแล้วก็ ประกอบไปด้วยเพียง ประกอบไปด้วย การมีสติและปัญญาในการที่เราจะเสี่ยงโชคกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราจะไม่ชักจูงใครเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่องทางของนก
เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ดีกว่า
plus หรือว่า lotteryplus.com หรือว่า ช่องทางของลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะซึ่งจะไม่ชักจูงให้ใครเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคือวันที่1นี้นะคะในเมื่อเราทำสำเร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นบุญกฐินสร้างซุ้มประตูโขงหรือว่าการประกอบพิธีบวงสรวงต่างๆนะคะการบูชาองค์พญานาคราชถึงดินแดนพรหมประกายโลกตรงนี้แล้วนะคะก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาท่านเมตตาและเห็นใจเราว่าเราต้องการที่จะได้รับโชคลาภจากองค์พญานาคราชนะคะวันที่1นี้ขอให้ทุกคนโชคดี แล้ววันนี้ มีลาวพัฒนาด้วยขอให้ทุกคนเตรียมตัวรับทรัพย์กันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์ไอติมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมติดตามกันผ่านช่องทางของลอตเตอรี่พลัสแล้วก็ช่องทางของแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาด้วยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่1นี้รางวัลที่1เป็นของคุณสวัสดีที่ผ่านมานะคะสำหรับเลขธูปคำชะโนดนะคะที่จุดได้และนำไปฝากกันในแฟนรายการหวยกระแสนะคะแตก14ล่างวันนี้เลยถือโอกาสมาจัดพิธีบวงสรวงองค์พญานาคราชที่คำชะโนดนะคะพร้อมกับเลขธูปพิเศษจะนำมาฝากกันกับแฟนเพจลอตเตอรี่พลัสนะคะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะว่าได้เลขอะไร นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ และเดี๋ยวแถมให้เป็นขันน้ำมนต์ด้วยนะคะมีความคล้ายคลึงและตรงกันมากๆนะคะ โอเคมีความคล้ายคลึงและตรงกันมากๆนะฮะสำหรับใครที่